ทับคนโอ้ทับคนนี้
มาอยู่เลยมาเร็วเร็วลูกมา
อยู่ทับคนเนาะ
รู้น้ำนี้
ฮิปโปฮิปโป
เออ
นี่มันมีบันไดให้ด้วยนะแบบนี้ก็ดีอ่ะ
เนี่ยครับโอ้ หลายคดหลายเขียวอยู่ครับผมสุดยอดเลย
จับดีๆนะลูก นาวมึงจะหาลูกลากของผมเด้อ
อีกไกลไหมอ่ะ อีกไกลไหมอ่ะ
นู่นแหละไปตามทางนู่นแหละ เนี่ยบอกให้ใส่รองเท้ามาไม่ใส่เป็นไงล่ะถนนมันลื่นหมดเลยเนี่ยเห็นปะล่ะ ระวังมันลื่นนะเนี่ยดูดิเป็นขี้โคลนทั้งนั้นเลย มาให้น้าเข้ามาก่อน
ระวังลื่นนะน้องดาวน้องดาว แม่เนี่ยจะล้มเองเนี่ย
นี่ครับ ทางเข้าเขาก็ทำเป็น อันนี้ เป็นรั้ว
เป็นแล้ว
จับมือแจ๊กดิ มือแจ๊กขึ้นมาดิ
นะทางมันลื่นนะครับเนาะ
อย่าไปตามทาง
ดึงก็อาศัยบ่ได้แล้วติดมือมาส่ง
ครับ ทางมันลื่นเดี๋ยวเพิ่นมาก่อน เพิ่นมาก่อนมาทีละคน
หินก้อนมักใหญ่
โอ้ยตรงนั้นเปื้อนกว่า
ทางมันลื่น
ไปลงไปก่อน ไปลงข้างล่าง
ผู้ยืนถึงมือผู้ยืนล่าง
ไป ค่อยๆย่างไป ค่อยๆเดินไประวังตก ไปนะ
ไม้มันกระดก
เออมีไหมอันมันกระดก
ไม้อันนึงมันกระดกนะ
ระวังนะดีนะครับ
ดูดิ
มี เขาทำที่จับให้เนี่ย
ดูทาง
รั้ว
ไม่ใช่หันหลัง เอาเข้า ไปค่อยๆไปไป
ไป ทางเนี้ย ลื่นตรงเนี้ยระวังไว้ ทางมันลื่น
วีอุ้มเอาล่ามเดี๋ยวดูออก
ไป ไปดะ เดินไปนู่น โอ้ถึงนี้ก็โล่งเลย นี่ครับ ออกมาถึงจนได้เนาะ เนี่ย บรรยากาศริมน้ำเลยครับลำน้ำเข็กน้อย
น้ำ
อยู่กับกลางเขากลางป่าครับ